ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ศรีวิชัยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทไทยออยล์ภายใต้กรอบ3ให้
ศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ ธัญรส อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU เพื่อส่งเสริมทางด้านวิชาการ ร่วมกับคุณวิโร วงศ์สถิรยาคุณ กรรมการอำนวยการบริษัทไทยออยล์เอเนจีเซอร์วิสจำกัด ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Cloud Meeting โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขวัญฤทัยใจเปี่ยม รองอธิการบดี รองศาสตราจารย์จรูญเจริญเนตรกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ และคุณพีรสุดศรีทวัฒน์ ณ อยุธยา ผู้จัดการทรัพยากรบุคคลและการเงิน ให้เกียรติเข้าร่วมเป็นสักขีพยานลงนามในครั้งนี้ ซึ่งการลงนามในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการมุ่งส่งเสริมให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะความรู้ร่วมกับการฝึกประสบการณ์ให้เกิดการถ่ายทอดความรู้จากสถานการณ์จริงภายใต้กรอบความร่วมมือ3ให้ คือให้ความรู้ ให้ฝึกงาน และให้ทุนการศึกษา เพื่อสนับสนุนความรู้ทางด้านวิชาการ รวมไปถึงการรับนักศึกษาของสถานศึกษาเข้าฝึกงาน และยังเป็นการร่วมสร้างให้นักศึกษาได้มีความรู้ที่ตรงกับความต้องการของตลาดงาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ธนากร สิทธิสาร วิทยุราชมงคลศรีวิชัย รายงาน
กระทรวงคมนาคมให้รฟม.คงค่าโดยสาร MRT สายสีน้ำเงิน 17-42 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้ ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในภาวะค่าครองชีพสูงขึ้น นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในการประชุมเรื่องมาตรการเกี่ยวกับอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลหรือรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินโดยระบุว่าสืบเนื่องจากในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบการปรับอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลตามดัชนีราคาผู้บริโภคที่กำหนดในสัญญาสัมปทานจากปัจจุบันอัตราค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 17 บาทถึง 42 บาทเป็น 17 บาทถึง 43 บาทโดยเพิ่มขึ้น 1 บาทสำหรับการเดินทางสถานีที่ 6 9 11 และ 12 ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปทั้งนี้กระทรวงคมนาคมได้เล็งเห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้โดยสารจึงได้ร่วมหารือกับ BEM ในฐานะผู้รับสัมปทานเพื่อหาแนวทางในการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในภาวะค่าครองชีพที่สูงในปัจจุบันโดยคงอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินในราคาเดิมเริ่มต้นที่ 17 บาทสูงสุด 42 บาทพร้อมส่วนลดพิเศษสำหรับเด็กผู้สูงอายุ 50% และสำหรับนักเรียนนักศึกษา 10% ของอัตราค่าโดยสารบุคคลทั่วไป รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี